อยู่ได้ตั้ง3 ครอบครัวละ
เจอกันอีกแล้วครับมื้อนี้ครับน้าเพิ่ม ก๋วยเตี๋ยวครับ
ก๋วยเตี๋ยวครับได้เลยครับ เดี๋ยวจัดหนักเลยครับ
เอาให้แม่ถุงหนึ่งนะครับใส่ถุงหนึ่ง
ครับผม
กินนี้ใส่ถ้วยแล้วก็ให้แม่ พ่อบ่อยู่พ่อไปนา ชมบรรยากาศความแซ่บ
จัดหนักเลยครับ แก๊สจะหมดครับแก๊สจะหมดน้ำ
เพิ่ม บอก ขายดีป่ะครับมื้อนี้
ไอ้มือนี่พอได้อยู่ แก๊สจะหมดแล้วครับยังไม่ได้ไปเติมแก๊สเลยครับ โอ้ธุรกิจ ยุ่งเหยิง
เพิ่มอันไหนที่ขายดีก๋วยเตี๋ยวกับข้าวข้าวขายดีกว่าบ่
ก็ข้าวส่วนใหญ่จะข้าว
ครับ
กะเพราหมูกรอบ
ขายดีคัก
ผัดเผ็ด
ผัดแซ่บครับครับ
ผัดเผ็ด หมูกรอบขายดีกับเพื่อนแล้วก็ลองมากะเพรา
ครับ
แล้วก็ผัดเผ็ด แล้วก็ก๋วยเตี๋ยว มันเป็นบางวันบางวันเด็กน้อยเยอะก็กินก๋วยเตี๋ยวข้าวขาหมู
อืม
ข้าวขาหมูดอนเมือง จะหมดแล้วครับ
ใช่ครับเบิ่งนะครับ
จะหมดแล้วครับ
อ๋อ
รสแซ่บ
เดี๋ยวผมมักแต่ก๋วยเตี๋ยวผมจังสดน้ำ <laughs> เดี๋ยวสิมาชิมมื้อหน้าครับ แต่มื้อนี้ต้องก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวเลย
เด็กน้อยมันชอบกิน หมูกรอบกับขาหมู
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวก็มาม่า เส้นมาม่า
เพิ่มได้เรียนบ่ครับตอนเฮ็ดกับข้าว
อ๋อ นายพักรักจำ
อ๋อครับ
เข้าวัดตั้งแต่3 ขวบ
อืม
เข้าวัดช่วยลงทาน
ครับ
ช่วยก็ทำโรงทานเวลามีงานวัด เป็นลูกมือแม่ครัว เป็นลูกมือแม่ครัวแล้วก็ วัยรุ่นไปกินเหล้าก็เข้าร้าน ที่มันอร่อยอร่อย ร้านไหนอร่อยแล้วก็ สังเกตว่ากับข้าวมันใส่อะไรมั่งวะรสชาติถึงได้แซ่บ
อืม
ดูเครื่องปรุง ดู
ตั้งแต่3 ขวบเลยแม่นบ่ครับเข้าครัวนี่
โอ้ยเข้า โรงครัววัดเลยแกงเป็นหมดขนมหวานอะไรทำเป็นหมด
ปาด อืม แม่นอยู่ครับเชื่ออยู่ ยอดครับ
เพราะ อาหารไทยนี่ทุกอย่างอาหารจีนปลานึ่งบ๊วยปลานึ่งมะนาวกระเพาะปลาน้ำแดง ได้หมด เพราะว่า อาหารเหนือก็เป็นเพราะได้เมียเหนือได้เมียจีน เมียจีนก็ทำอาหารจีนเป็น
แหมเพิ่มได้เมียจักคนเหรอครับนี่
ได้เมีย3 คน
นี่บอกคนที่สามบ่ครับนี่
แต่คนที่สี่ไม่นับเราไม่
<laughs> ยังสิมีคนที่สี่บ่ครับนี่
มีมาแล้วอันนี้คนที่สี่ละพูดถึง
อ๋อครับ
คนที่สามที่สองที่หนึ่งนั่นคนละภาค
อืม
ตอนนี้ขาดภาคใต้อย่างเดียว
<laughs> โอ้
อีสานได้แล้ว
ครับผม
คนจีนได้แล้ว ภาคเหนือได้แล้วแต่ขาดภาคใต้นี่ดิ
<laughs>
จะได้ทำอาหารใต้ แต่ก็ทำอาหารใต้เป็นอยู่ตอนเนี้ย
แซ่บเพราะอาหารใต้ก็ดี
โอ้ยแกงเหลืองแกงไตปลาคั่วกลิ้งโอ้ยเยอะแยะทำได้หมด
นี่ครับเพิ่มที่มีผักให้สดๆนี่ครับแซ่บ
สดๆ แช่เย็นอย่างดี
โอเคครับ
ปลอดสารพิษปลอดฝุ่น
สุดยอด
เรารักษาความสะอาด
ปรุงครับที่ปรุง
มันคงจะหมด มีไหมล่ะพริก
พริกมีครับทั่วเบิดหรือเปล่าครับ
มี ถั่วหมดเลยเด็กมันใส่กัน
ครับผม
ยังไม่ได้ไปซื้อเลย ถั่วมันต้องไปนู่นเลยตลาดใหญ่
ครับ
แถวนี้มันไม่มีถั่วขายเลย สั่งเขาบ้างอะไรบ้าง
พริกสองช้อนครับสุดยอด อันนี้น้ำส้ม น้ำปลาครับ โอเคครับก๋วยเตี๋ยวแซ่บมีซอสพริกนำ ได้เลยครับแซ่บ นี่ครับ กับผักสดๆเดี๋ยวเขาจะถ่ายรูปแป๊บนึง เวลาชิมครับเวลากินแล้ว มันชิมแล้ว ก๋วยเตี๋ยวแบบผมครับ แซ่บมาก ผมต้องผักสดๆหลายๆครับ อันนี้ครับ มักสุดครับเข้ากันครับโหระพาครับ ก๋วยเตี๋ยวเป็นหยังที่เข้ากันสุดๆ ตั้งกล้องครับ ชามละ30 บาทครับถ้วยละ30 บาท เดี๋ยวนะเพิ่มแซ่บ สุดยอด ผักแช่เย็นๆมากครับสุดยอดเลย แซ่บทุกหยดเลยนะ เที่ยงครับ แซ่บอีหลี ฝากแม่อีกสองถุงนึง เรียบร้อยครับ ทั้งหมด60 บาท ครับตัง ครับชมบรรยากาศร้าน สวยๆครับ น้ำมันนั่งกินสุดๆนี่ครับเดี๋ยวเจอกับเมนูใหม่มาเพิ่มไหมมื้อหน้า นี่ครับ ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาฝากยายตึงนะอีก พอไปหน้าหันมาบ่แม่ เขายังล่ะ
อยู่โดดแล้ว
เฮ็ดเวียกบ่ เอ้า
กินแล้วบ่
กินแล้ว กินอยู่ร้านแล้วกินเลย แล้วยังกินได้ไหมมื้อนี้
อือ
ตำหุ่ง คนเดียวบ่แซ่บเลยคมนานมาแต่ว่าปั้นเด้ ปั้นไปใช้วะ เอานกบ่ดิแม่นี่
ออมนก
นกยัง
นกเจ้า
กินก๋วยเตี๋ยวนะแซ่บ เตี๋ยวกับข้าวแซ่บๆเด้อ